ความสำเร็จแห่งความเจริญรุ่งเรือง แห่งความร่ำรวยนะครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับจาก สำหรับท่านใดก็ยังแจ้งความประสงค์ได้นะนะครับจากนะครับยังแจ้งความประสงค์ได้นะ
Wow,
ยังขาดอยู่อีกหลายไตรนะครับเจ้าภาพก็ชุดละพันห้าร้อยบาทนะครับพี่น้องและที่จะถวายนะครับจาก เป็นขนมเค้กนะครับจากหนึ่งก้อนก็เก้าสิบเก้าบาทพี่น้องอยากบูชาร่วมทำบุญกี่ก้อนก็ได้นะครับพี่น้องอาจารย์หมอรักเลขานิเทศท่านเดียวก็สองร้อยก้อนไปแล้ว และลูกศิษย์อีก สามสิบเก้านะครับสองร้อยสามสิบเก้าก้อนแล้วพี่น้องประชาชนอีกนะครับแจ้งความประสงค์ได้เลยนะ และพี่น้องที่จะบูชาผ้าสบง และก็ผ้าขนหนูที่จะถวาย พระสงฆ์นะครับจากนะครับแสดงนะครับจากสวดทักษิณานุปทานนะครับจำนวนสามสิบรูป